สวัสดีพี่ๆชาวพระสมเด็จเลื่องชื่อทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่ๆ FC ท่านเก่า FC ท่านใหม่หรือท่านที่กำลังรับชมอยู่นะครับ ครับวันนี้เราก็มีพระสมเด็จนะพี่นะ มาแบ่งปันให้กับพวกพี่ๆนะครับ รายการละ500 บาทเท่านั้นนะครับ รายการละ500 บาทเท่านั้นนะครับ สวยๆเก่าๆเนื้อหาเก่าถึงยุคนะครับ มีหมดเลยนะพี่นะ เดี๋ยวเชิญชมเชิญฟังก่อนได้เนาะ ฝากช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทร ID Line นะครับ 0805122332 นะครับ เบอร์โทร ID Line เบอร์เดียวกันนะครับ มีสแกน QR Code นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะ ไม่มีบวกเพิ่มนะครับ ไปพบกับรายการที่1เลยนะครับ ตรงนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อจะออกแห้งๆนะครับ แล้วมีคราบนะครับ แห้งๆคราบขาวๆนะครับ ลงกล้องให้ดูครับ นี่ครับ เส้นฐานคมนะครับ ตรงนี้เกศทะลุซุ้มด้วยนะครับ พระพักกลมเลยนะพี่นะ กลมนูนเลยครับ คอนูนนะครับ อกวีนะครับองค์นี้อกวีนะครับ นี่ครับด้านข้างครับ ครับรายการที่1นะครับเอาไป500 บาทครับ ต่อไปรายการที่2นะครับ <coughs> นี่ครับ ด้านหลังมีก้างปลาด้วยนะครับ นี่น่าจะเป็นพิมพ์เจดีย์ใหญ่นะพี่นะ เดี๋ยวลงกล้องให้ดูเลยครับ ด้านหลังมีก้างปลาด้วยนะครับ ครับมีเม็ดมวลสารนะครับเม็ดปูนเปลือกหอยนะพี่ นี่ครับมีก้างปลาด้วยนะพี่นะ เก่ามากเลยนะครับก้างปลาเนี่ยครับ นี่ครับรายการที่2นะครับเอาไป500 บาทครับ ต่อไปรายการที่3ครับ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ กล้องให้ดูครับ เนื้อค่อนข้างเก่านะพี่นะ นี่ครับ ซุ้มนี่หดตัวเป็นเกลียวเลยนะพี่นะนี่ครับ นี่ครับด้านข้างครับ นี่ครับรายการที่3นะครับเอาไป500 บาทนะครับ หากพี่ๆนะครับท่านใดดูไม่ทันนะครับ ทักไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับ หรืออยากดูตอนผมเดินกล้องช้าๆนะกดที่ฟันเฟืองนะครับแล้วก็กดความเร็วในการเล่นนะพี่นะ เลือกสัก 0.5 เนี่ยพี่นะมันจะช้าดีนะครับ หากพี่ๆท่านใดดูไม่ทันเนาะอันนี้รายการที่4ครับ คราบกรุนะพี่นะคราบกรุนะครับ สันนิษฐานได้เลยนะพี่นะ ต้องเป็นกรุของวัดบางขุนพรหมนะครับ นี่ครับคราบกรุคราบเต้าหู้นะครับ คราบกรุเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับ สวยงามตามธรรมชาติเลยพี่ สวยงามครับนี่ครับ สังเกตเลยนะพี่นะคราบกุนะ มีคราบกุเต็มเลยนะครับ นี่ครับ สุดยอดเลยครับ รายการที่4นะครับเอาไป500บาทครับ ต่อไปรายการที่5ครับ นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับ เศษธูปหรือเปล่าเนี่ยพี่ดำๆนะครับ นี่ครับ มีคราบขาวๆนะพี่นะ ขึ้นเป็นปุยๆเลยนะครับ นี่ครับสังเกตนะครับดูดิพี่ นี่ครับ คราบขาวๆนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นคราบ ปูนหรือว่า คราบผลึกแคลไซต์นะพี่นะ อันนี้ครับ ผลึกนี้นี่ใช้ เวลาเป็นร้อยปีเลยนะพี่นะกว่าจะเกิดผลึกแบบนี้ขึ้นมานะครับ เป็นขาวๆปุยๆครับ นี่ครับด้านหลังครับ สวยงามครับพี่ รายการที่5นะครับเอาไป500บาทครับ ต่อไปรายการที่6ครับ นี่ครับตรงนี้น่าจะพิมพ์ JD นะครับ พิมพ์ JD ใหญ่นะครับ เกตโยเลยนะพี่นะ เกตเอียงเกตโยเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ครับสะบัดพลิ้วไปดังด้านซ้ายเลยนะพี่นะ ลงเนี่ยกล้องให้ดูครับ นี่ครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะพี่นะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจแล้วค่อยปิดนะครับ นี่ครับ มวลสารครับ นี่ครับ ครับรายการที่6นะครับ เอาไป500บาทครับ ต่อไปรายการที่7ครับ นี่ครับ อย่างนี้จะมีเม็ดข้าวสุกนะพี่นะ เม็ดข้าวสุกตากแห้งนะครับ นี่ครับ เม็ดข้าวสุกนะพี่นะ โอเคนะครับเม็ดข้าวสุกจะเป็นเม็ดขาวๆใสๆนะครับ นี่ครับ จัดจ้านมากเลยครับพี่ เนื้อหาเก่านะครับเนื้อหาเก่าดีนะครับองค์นี้นะครับ นี่เม็ดข้าวสุกนี่พี่ นี่ครับเม็ดข้าวสุกเป็นเม็ดเม็ดเลยนะพี่ เนี่ยครับ นี่อีกโอ้โหพี่จัดเต็มมากเลยครับ สวยงามมากครับ นี่นะครับรายการที่7นะครับเอาไป500บาทครับ ต่อไปรายการที่8ครับ เนื้อหาสวยดีนะครับ เนื้อหาสวยเก่าเลยนะครับตรงนี้นะ ลงกล้องให้ดูดีกว่าครับ <coughs> นี่ครับ นี่ครับ ข้างๆครับ เม็ดมวลสารนะพี่นะ นี่มีเม็ดข้าวสุกนะครับ มีเม็ดปูนเปลือกหอยครับ เผื่อพี่ๆท่านไหนยังไม่รู้นะเม็ดปูนเปลือกหอยจะเป็นเม็ดขาวๆขุ่นๆนะครับ เกิดจากการ ตำไม่ละเอียดบดไม่ละเอียดนะครับจึงเห็นเกิดขึ้นเป็นเม็ดๆแบบนี้ครับพี่ ครับรายการที่8ครับเอาไป500บาทครับ ต่อไปรายการที่9ครับ ตรงนี้จะเป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะครับ เนื้อหาค่อนข้างเก่านะครับมีการลงรักเก่ามานะพี่นะ สังเกตรักแร้ขวานะครับนี่นะมีชายจีวรนะพี่นะ นี่ครับมีเนื้องอกชายจีวรนะครับตรงนี้นะครับ พิมพ์สวยพิมพ์ชัดนะครับ เนี่ยครับ นี่ครับพิมพ์เกศบัวตูมนะครับ มีปิดทองมาด้วยนะครับ เส้นแซมชัดเจนนะครับ ฐานชัดเจนเลยนะพี่นะ นี่ครับเห็นเท้าซ้ายด้วยนี่พี่นะงอกออกมานะครับ ผมชี้ให้ดูนะ อยู่ประมาณ ช่วงตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมลงให้ใหม่นะ เขาว่าถ้าพิมพ์ชัดจะเห็นนะพี่นะ นี่ครับมีงอกออกมานะครับ นี่ครับด้านข้างครับ เก่าดีนะพี่นะเนื้อหาเก่าดีนะครับ นี่ครับด้านหลังนะครับ โอ้โห มีคราบลักคราบทองนะครับ เป็นการปิดลักเก่านะครับ การลงลักเก่านะครับ ครับรายการที่9นะครับพิมพ์เกตบัวตูมนะครับเอาไป500 บาทครับ ต่อไปรายการที่10ครับ องค์นี้เกตสะบัดผิวเลยนะพี่นะองค์นี้เกตสะบัดผิวเลยนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์เจดีย์ใหญ่นะครับ ลงกล้องให้ดูครับ นี่ครับเกศสะบัดผิวเลยนะพี่นะ พี่ๆไม่ทันนะครับทักไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยเนาะ อันนี้ด้านขอบครับ สีแดงๆนี่อาจน่าจะเป็นคราบลักนะพี่นะ การลงรักนะครับเนี่ยครับคราบแดงๆเนี่ยครับ นี่ครับด้านหลังครับ ครับรายการที่10นะครับเอาไป500บาทครับ พิมพ์เจดีย์ใหญ่นะต่อไปรายการที่11ครับ เนื้อค่อนข้างเก่าเลยนะพี่นะ นี่ครับ นี่ครับรอยยุบย่นของมวลสารนะพี่นะ เนื้อเก่าออกแห้งๆนะครับ นี่ครับ รายการที่11นะครับ เอาไป500บาทครับ ต่อไปรายการที่12ครับ ตรงนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ฐานชัดนะพี่นะฐานคมดีนะครับนี่ครับเห็นไหมพี่ นูนออกมาเลยนะครับ มีขาฐานชัดเจนนะพี่นะ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ก่อนนี่ครับ ฝั่งนี้นะครับ นี่ครับ ยื่นออกมาเลยพี่นี่ ด้านหลังเป็นรอยกดพิมพ์แบบกระดานนะครับ เนื้อแบบ ออกโซนหนึกๆนะพี่นะ รอยยุบย่นนะครับผดตัวของมวลสารตามขอบ นี่ครับรอยกดพิมพ์แบบกระดานนะพี่ เผื่อพี่ๆท่านไหนยังไม่รู้เนาะ ครับรายการที่12นะครับเอาไป500บาทครับ ต่อไปรายการที่13ครับ นี่ครับเนื้อค่อนข้างเก่าเลยนะครับ หากพวกพี่ๆนะครับชื่นชอบพระสมเด็จแบบนี้เนาะฝากกดไลค์กดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดนะ เดี๋ยวเราจะมีมาแบ่งปัน กันอีกเรื่อยๆนะครับ ครับเนื้อหาเก่าดีนะครับ นี่เม็ดพระ ซุ้มกอนะพี่แดงๆนะครับ มวลสารมีให้เห็นนะมวลสารองค์นี้มีให้เห็นนะครับ จัดจ้านดีจังเลยครับ นี่ครับ ครับรายการที่13นะครับเอาไป500บาทครับ ต่อไปรายการที่14นะครับ นี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับ นี่ครับเนื้ออันนี้ออกหนึกๆนะพี่นะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจแล้วค่อยปิดนะพี่เนาะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจแล้วค่อยปิดนะครับ นี่ครับด้านข้างครับ ครับด้านหลังครับ นี่ครับรายการที่14นะครับเอาไป500บาทครับ ไปรายการสุดท้ายนะครับเป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับ เดี๋ยวนิมนต์ก่อนนะ นิมนต์สักครู่นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวแกะออกมาให้ดูเลยครับ พิมพ์เส้นด้ายนะพี่นะองค์นี้พิมพ์เส้นด้ายนะครับรายการที่15นะครับ นี่ครับมีเม็ดมวลสารนะครับเม็ดแร่เหล็กนะพี่นะเนี่ยมันจะดำๆเงาๆเนี่ยครับสังเกตดีๆนะครับ นี่ครับมีเม็ดข้าวสุกนะครับนี่ครับ เม็ดพระซุ้มกอ สวยงามครับ ด้านหลังครับ ครับรายการที่15นะครับรายการสุดท้ายนะพี่นะ พร้อมกรอบลงยานะครับเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ขอ600บาทนะครับ ครับฝากช่องทางการติดต่อนะพี่นะ เบอร์โทร ID Line เบอร์เดียวกันนะครับ 0805122332 นะครับมีสแกน QR Code นะพี่นะแคปแล้วไปสแกนค้นหาได้เลยนะครับร้านเรายังมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะครับEP นี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ เจอกันใหม่นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ